ที่โรงเรียนนราธิวาสอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับทางด้านของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสครับพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายนะครับจัดกิจกรรม Kick Off ผอ.กล้าเปลี่ยนครูกล้าปรับสร้างกลไกเครือข่ายขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาเพื่อที่จะชี้แจงนะครับกรอบโครงการวิจัยการพัฒนากลไกเครือข่ายความร่วมมือของทุกภาคส่วนอย่างยั่งยืนเพื่อที่จะขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาที่หนุนเสริมยุทธศาสตร์การศึกษาสู่การพัฒนาคุณภาพครูและคุณภาพของผู้เรียนจังหวัดนราธิวาสและก็ยังมีการเสวนาการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาในจังหวัดนราธิวาสค้นหาจุดร่วมของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับจากหน่วยบริการขออภัยครับหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือว่าบพทนะครับภายใต้สำนักงานสภานโยบายอุตสาหกรรมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาตินะครับโดยทางด้านของนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดและก็มีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารคณะครูผู้สอนวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และก็อิสลามศึกษาจากสถานศึกษานำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมในครั้งนี้กว่า สองร้อย คนครับ